จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า มื้อนี้จะพามาต้มปลานะคะต้มปลาคอนะคะแซ่บๆจ้า อาหารกินแลงค่ะมื้อนี้ นี่ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้ว เครื่องก็จะมีนะคะนี่ จะมีตะไคร้ แล้วก็มีข่า มีพริกนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศเฮานะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ นี่ใส่ข่าก่อนนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ต้มไว้สักพักแล้ว เอาใส่เครื่องก่อนนะคะ เติมพริกลงไปเลย ปลาคอหลายมากเลยค่ะ ปลาคอสี่โตค่ะ เยอะมากเลย รอให้น้ำเดือดสักพักนะคะ เติมเกลือลงนะคะ นิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปพร้อม แล้วก็ใส่ผงชูรสน้ำนะคะ ใส่มักใส่หลายก็ใส่เด้อจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผงนัว <laughs> น้ำปลานิดนึง แล้วก็ทาน้ำเดือดสักพักนะคะ ให้เครื่องมันหอมๆเราก็จังเอาปลาใส่นะคะ รอแป๊บหนึ่งจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำนะคะ น้ำที่เราต้มนะคะ นี่เลย เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักเราจังเอาปลาลงใส่นะคะ รอแป๊บหนึ่ง เอาปลาช่อนลงเลยนะคะ ใส่ไปเลยจ้า เยอะๆเลย ท่าสักพักนะคะอย่าฟ้าวคนนะคะถ้าคนเดี๋ยวมันจะคาวค่ะ ให้น้ำเดือดอีกสักพักเราก็จั่งเติมแล้วก็ชิมเบิ่งรสชาตินะคะมักแบบใดเราก็เติมลงไปเลยค่ะแต่ยังบ่นัวก็เพิ่มใส่ได้อีกนะคะ จ้านี่นะคะ เดี๋ยวรอสักพักค่ะ ให้น้ำเพิ่นเดือดคักๆปลาสุกซะก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่อง เพราะว่าน้ำเดือดแห้งๆแล้วปลาเริ่มสุกเราก็จั่งเอามะเขือเทศลงใส่จักหน่อยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ใส่มะเขือเทศลงเลยจ้า มะเขือเทศรอท่าให้ปลาสุกก่อนแป๊บนึงค่ะ